สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน บรรยากาศที่คุ้นเคยแบบนี้นะคะ คงจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากโรงเรียนวัดสุขวราราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง คุณครูชื่อคุณครูสุธาทิพย์อินทพักษ์หรือครูจ๋าสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในส่วนของเนื้อหาจะเป็นเช่นไร ตามคุณครูไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
มาพบกันนะคะในชั่วโมงภาษาไทยนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะคำภาษาต่างประเทศที่ยืมมาใช้ในภาษาไทยนะคะในวันนี้จะเป็นภาษาใดนั้นนะคะประเทศไทยมีการติดต่อสื่อสารนะคะกับหลายประเทศเลย เราจะยืมคำภาษา ประเทศใดนั้นนะคะมาใช้ในภาษาไทยนักเรียนลองเดาสิคะเอ้าสาม สอง หนึ่ง อ่าเรามาดูกัน คำภาษาอังกฤษที่ยืมมาใช้ในภาษาไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่าคอมพิวเตอร์โบนัสไอศครีมนะคะเป็นต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนจบนักเรียนสามารถทำสิ่งใดได้นะคะอย่างที่หนึ่งนักเรียนสามารถบอกความหมายของคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติได้นะคะนักเรียนจำแนกคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติได้นะคะนักเรียนเขียนคำทับศัพท์ได้อย่างถูกต้องและสุดท้ายสำคัญเลยนะคะคือนักเรียนมีความมุ่งมั่นนะคะในการทำงาน มาดูความแตกต่างระหว่างคำทับศัพท์กับคำศัพท์บัญญัติกันดีกว่านะคะคำทับศัพท์นะคะก็คือการที่เราเขียนคำภาษาใดภาษาหนึ่งหรือออกเสียงคำภาษาใดคำภาษาหนึ่งนะคะด้วยวิธีการแบบไทยนะคะด้วยการออกเสียงแบบไทยนะคะอย่างเช่นภาษาอังกฤษเขียนว่าคอมพิวเตอร์แต่เราออกเสียงว่าคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็เขียนว่าคออมคอมพออีบอพิวตอเอเตอรอเรือไม้ทันทคาตนะคะคอมพิวเตอร์นะคะต่อไปศัพท์บัญญัตินะคะคือการบัญญัติคำศัพท์ขึ้นมาใหม่นะคะก็คือการบัญญัติโดยราชบัณฑิตยสถานนะคะเพื่อรองรับคำศัพท์ที่เกิดขึ้นนะคะจากเทคโนโลยีหรือวิทยาการใหม่ๆนั่นเองนะคะอันนี้คือความแตกต่างระหว่างคำทับศัพท์กับ ศัพท์บัญญัตินะคะ เรามาดูกัน เรามาดูคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษในภาษาไทยนะคะ ในวันนี้คุณคุณครูขออนุญาตแบ่งเป็นสี่ด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งอาหารขนม ผักผลไม้ ด้านที่สามกีฬาดนตรี แล้วก็ด้านที่สี่เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านที่หนึ่งที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ ก็คือด้านอาหารและขนมนั่นเองนะคะอ่าอาหารชนิดที่หนึ่งเราทับศัพท์ไปเลยว่าสลัดนะคะ ทับศัพท์ไปเลยว่าสปาเกตตี้ ทับศัพท์ไปเลยว่ามักกะโรนีนะคะ ออกเสียงแบบไทยนะคะ ต่อไป สเต็กนะคะ พิซซ่านะคะ และแฮมเบอร์เกอร์ ต่อไปเป็นด้านของขนมค่ะ เค้กค่ะ โดนัท ช็อกโกแลตค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นผักนะคะ แครอทนะคะ เขียนได้สองแบบ บรอกโคลีนะคะ แรดิชนะคะ ต่อไปด้านผลไม้ค่ะ สตรอเบอรี่ อะโวคาโด ราสเบอร์รี่นะคะ ต่อไปเป็นด้านของกีฬาค่ะ นักเรียนคงคุ้นเคยและบางคนก็เคยเล่นนะคะ เทนนิส วอลเลย์บอล กอล์ฟ ต่อไปเป็นด้านของดนตรีค่ะ เปียโน ทรัมเป็ต กีตาร์ ด้านสุดท้ายที่คุณครูจะยกตัวอย่างในวันนี้นะคะ ในด้านของคำทับศัพท์ เราทับศัพท์ไปเลยว่า คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แท็บเล็ต นะคะ นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคำศัพท์บัญญัตินะคะ คำศัพท์บัญญัติก็คือเราบัญญัติคำใหม่นะคะ เพื่อรองรับวิทยาการใหม่ๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะอ่าคำศัพท์บัญญัติมาดูรากศัพท์จากภาษาอังกฤษ แล้วก็คำศัพท์บัญญัติที่เกิดขึ้นใหม่ในภาษาไทยนะคะ รากศัพท์ว่า television นะคะ ศัพท์บัญญัติว่าโทรทัศน์ รากศัพท์ว่า telephone ศัพท์บัญญัติคือโทรศัพท์ รากศัพท์ telegraph คำศัพท์คือโทรเลข รากศัพท์ globalization นะคะ ศัพท์บัญญัติคือโลกาภิวัตน์นะคะเอามาดูต่อไป รากศัพท์ว่าคอมพิวเตอร์ ศัพท์บัญญัติคือคณิตกร รากศัพท์ว่าโปสการ์ด ศัพท์บัญญัติคือไปรษณียบัตร รากศัพท์ว่า editor ศัพท์บัญญัติคือบรรณาธิการ นะคะ และรากศัพท์ว่า science ศัพท์บัญญัติคือวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ และยังมีศัพท์บัญญัติมากมายที่นักเรียนต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการ มอบหมายงานนะคะ มอบหมายงานคือให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำศัพท์เหล่านี้นะคะหนึ่งคือคำว่าคุกกี้ สอง ฟุตบอล สาม อินเทอร์เน็ต สี่ คณิตกร ห้า โลกาภิวัตน์ค่ะ ให้นักเรียนจดลงในสมุดนะคะ ในส่วนของกำหนดส่งนะคะ ครูกำหนดส่งนะคะ ครูกำหนดส่งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แล้วเราพบกันในวันเปิดเทอมนะคะ แม้ปิดโรงเรียนแต่ไม่หยุดการเรียนรู้นะคะ สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีทัศน์การเรียนการสอนนะคะ เกี่ยวกับคำภาษาอังกฤษในภาษาไทยนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ คุณครูก็หวังว่าเราจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ แต่สิ่งที่ครูจะฝากไว้นะคะ ก็คือการที่นักเรียนไปทบทวนบทเรียนนะคะ และไปค้นหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษในภาษาไทยนะคะ และหวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้ความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าโรงเรียนจะปิดนะคะ แต่การเรียนรู้ของเราไม่ได้หยุดนะคะ แล้วเราพบกันตอนเปิดเทอมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ